คลิปนี้เปิดเผยเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับอสุรกายจาก Tremors สัตว์ร้ายสุดอันตรายที่คุณต้องมีปืนเป็นกระตักเพื่อเป็นหลักประกันในชีวิตหากต้องเผชิญกับมัน เหมือนที่คุณต้องมีแว่น Ophtus เป็นหลักประกันดวงตาเมื่อเผชิญกับแสงสีฟ้า ป้องกันอาการตาแห้ง ตาพร่าจอตาเสื่อมอ้อและยังตัดตามค่าสายตาได้ด้วยนะครับพร้อมรับประกันนานกว่าเดิมขึ้นเป็น 1 ปี ถ้าได้มาแล้วใส่ไม่สบายตาหรือแว่นมีปัญหาจากการขนส่ง เคลมตัวใหม่ฟรีครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าเก่าหรือใหม่ ทักไปที่แอดมินเพจ Ophtus ได้เลยครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมใช้โค้ด Fans Faction ได้ลดทันที 100 บาท พร้อมสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟแอดนิกด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้แอนิกจะมาเล่าเรื่องของ monster ระดับคลาสสิกที่มีคน request กันมาเยอะมากและก็นานมากครับ นั่นก็คือสัตว์ประหลาดจากหนังเรื่อง Tremors Tremors เป็นหนังสยองขวัญจากปี 1990 ว่าด้วยเรื่องราวของชาวเมืองไกลปืนเที่ยงแห่งหนึ่ง ในทะเลทรายรัฐเนวาดา ที่ต้องต่อสู้และเอาชีวิตรอดจากเหล่าอสุรกายยักษ์จากใต้ดิน ซึ่งล่าเหยื่อโดยอาศัยการตรวจจับแรงสั่นสะเทือนในพื้นดิน ตัวหนังผสมผสานความตลกโปกฮาและความสยองขวัญเข้ากับลูกเล่นฉลาดๆในพล็อตเรื่อง ที่ล้อเลียนหนังสัตว์ประหลาดในยุคก่อนหน้า จนมันกลายเป็นหนึ่งในหนัง monster แบบดูเอามันที่เจ๋งที่สุดในประวัติศาสตร์ อันนี้คอหอสตอนะครับ จะบอกว่าเป็นหนังเค้าเรื่องหนึ่งก็ได้ครับ แต่ว่าก็ไม่เชิงนะ เพราะ fanbase ของหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่พอสมควร แถมยังมีภาคต่อตามมาอีก 6 ภาค ไม่นับภาคที่เป็นซีรีส์อีก1ซีซั่น ซึ่งพาเราไปทำความรู้จักกับวงจรชีวิตอันสลับซับซ้อนของเจ้าหนอนยักษ์ Graboid monster ของหนังเรื่องนี้ครับ ซึ่งถึงแม้อันที่จริงมันจะไม่ใช่หนอนสักทีเดียว แต่ก็เป็นตัวกำหนดภาพลักษณ์ของสัตว์ประหลาดประเภทหนอนยักษ์ในสายตาผู้ชมยุคใหม่ เคียงคู่มากับหนอนชัยฮูลุตของจักรวาลดูน แถมยังอาจจะเยี่ยนยิ่งกว่าครับสำหรับแฟนหนังสัตว์กินคน เพราะเจ้าตัวพวกนี้เนี่ยเน้นกินมนุษย์เป็นอาหาร เหมาะสำหรับเอามาทำเป็นภัยคุกคามมากกว่าชายฮูลุตที่ถ้าเอาจริงๆก็เป็นสัตว์ประหลาดอีกเลเวลหนึ่งเลยครับ เรียกว่าไม่ใช่สัตว์ประหลาดแล้วเป็นเทพเจ้าไปแล้ว ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1970 นักเขียนบทภาพยนตร์ที่ชื่อสตีเวน เอส วิลสันกำลังทำงานเป็นนักตัดต่อวิดีโอให้กับบริษัทภาพยนตร์ในสังกัดของกองทัพเรือสหรัฐ และระหว่างที่กำลังนั่งคิดไอเดียหนังอยู่บนก้อนหินใหญ่ใกล้กับฐานทัพกลางทะเลทรายในรัฐแคลิฟอร์เนีย เขาก็เกิดพุทธิปัญญาขึ้นมาครับในรูปของคำถามที่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าในใต้ดินข้างล่างมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ อะไรบางอย่างที่แหวกว่ายอยู่ในทรายเหมือนกับปลาฉลาม จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันทำให้เขาติดแงกอยู่บนก้อนหินไปไหนไม่ได้ จากนั้นเขาก็จดไอเดียที่ว่านี้ไว้ในกระดาษโน้ตครับ แล้วก็เอาโน้ตนั้นใส่แฟ้มไว้ ดองไว้นานจนกระทั่งถึงปี 1984 ตอนที่วิลสันกับเพื่อนนักเขียนบทชื่อเบรนท์แมดด็อกได้โอกาสเอาไอเดียนี้มาทำเป็นหนัง ซึ่งตอนนั้นตั้งชื่อเล่นๆกันไว้ว่า Land Shark หรือฉลามบก เอาจริงๆเนี่ยถึงจะตั้งชื่ออย่างนั้น แต่พวกเขาก็ไม่ได้อยากออกแบบให้มันเป็นฉลามหรือว่าอะไรทำนองนั้นหรอกครับ แต่อยากให้เป็นอสุรกายดึกดำบรรพ์ที่อาศัยอยู่ใต้พื้นทราย โจทย์แบบนี้สิ่งแรกที่คนจะนึกถึงก็มักจะเป็นหนอนยักษ์ครับ อย่างที่เห็นในจักรวาลดูน แต่วิลสันกับแมดด็อกไม่อยากให้หนอนของพวกเขาไปซ้ำกับชายฮูลุตซึ่งมีหน้าตาเหมือนกับไส้เดือนขนาดยักษ์ที่ทั้งตัวมีแต่มัดกล้ามเนื้อเป็นปล้องๆ ก็เลยมีการออกแบบตัว monster ใหม่ให้มันดูมีเกราะหุ้มตัวหน่อย โดยอิงจากสัตว์จริงๆในโลกของเราครับ อย่างผิวหนังที่ผสมผสานลักษณะของเกล็ดจระเข้เข้ากับหนังแห้งสากของช้าง โดยเฉพาะส่วนหัวที่เป็นส่วนสำคัญที่สุด ออกแบบใหม่ซ้ำไปซ้ำมานับสิบสิบครั้ง จนได้หัวหุ้มเกราะแข็งที่ช่วยให้เจ้าอสุรกายพุ่งทะลุได้ทุกสิ่ง ก็เกือบทุกสิ่งอะครับ เจ้าอสุรกายเป็นเครื่องจักรสวาปามสุดสยองขนาด 9 เมตร หัวแปลกประหลาดของมันปราศจากดวงตา และห่อหุ้มด้วยแผ่นกระดูกแข็งที่เชื่อมถึงกันกลายเป็นจะงอยปาก คาวบอยทั้งสองคนผงะถอยหลังไปที่รั้วด้วยความกลัวจนพูดอะไรไม่ออก ในขณะที่เจ้าอสุรกายเลื้อยเข้ามาหา ร่างชำแรกผ่านพื้นดิน เหมือนกับวาฬว่ายผ่านพื้นน้ำ จากนั้นมันก็อ้าปากออก แต่ปากนั้นมีสภาพเหมือนกับดอกไม้สุดอุบาท แผ่นกระดูกบานออกเหมือนกับกลีบดอก เพื่อให้เห็นรูขนาดใหญ่ที่เปรอะไปด้วยเมือกลื่นๆ และในปากยังมีลิ้นที่แยกออกเป็นแฉกๆ ซึ่งพวกเขาเคยเชื่อว่ามันเป็นงู ทว่ามันไม่ใช่งูแม้แต่น้อย แต่เป็นหนวดที่มีตะขอติดอยู่ และสามารถพุ่งออกจากปากไปคว้าตัวเหยื่อที่อยู่ห่างออกไปได้ถึง 6 ฟุต นั่นคือบทร่างแรกของ Tremors ที่ทั้งสองคนเขียนไว้ในปี 1988 ครับ หลังจากออกแบบ monster กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผู้ที่รับหน้าที่ดูแลการสร้างตัว monster มาเข้าฉาก ก็คือทีมงานของ Amalgamated Dynamics บริษัททำ Special Effects สัญชาติอเมริกัน ที่เชี่ยวชาญเรื่องหุ่น Animatronic การทำ makeup และ Practical Effect อื่นๆ อย่างที่เห็นกันในแฟรนไชส์หนัง monster คลาสสิกอย่าง Alien และ Starship Trooper รวมถึงเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องครับ พวกเขาจัดการสร้างหุ่น animatronic ของหนอนขึ้นมาหลายตัวไล่ตั้งแต่ขนาดใหญ่กว่ารถอย่างที่เราเห็นในหนัง ไปจนถึงหุ่นจำลองขนาดเล็กที่ชักด้วยมือ หุ่นพวกนี้จะมีทั้งเครื่องกลเต็มรูปแบบที่ใช้แผงควบคุมบังคับ และหุ่นเชิดที่เชิดโดยเทคนิคพิเศษของทีมงานเอง ขึ้นอยู่กับว่าในฉากนี้จะต้องเห็นตัวเจ้า Graboid มากแค่ไหน และมีการเคลื่อนไหวมากน้อยเพียงใด โดยเฉพาะฉากที่หัวของพวกมันพุ่งทะลุขึ้นมาเหนือพื้นดินเนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่งในการใช้เทคนิค practical effect ที่ซับซ้อนที่สุดในสมัยนั้นเลยครับ ระหว่างถ่ายทำฉากนี้เนี่ยทางทีมงานจะต้องขุดหลุมลึกเกือบ 4 เมตร ให้คนบังคับหุ่นลงไปอยู่ และตอนบังคับหุ่นเนี่ยพวกเขาก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับ เพราะว่าหลุมพวกนี้จะมีฝุ่นคลุ้งเต็มไปหมด ตอนที่เจ้าหนอนยักษ์พุ่งทะลุแผ่นโฟมที่ปิดปากหลุมขึ้นมาเหนือพื้นดิน และทั้งหมดนี้ก็คือถ่ายทำกันกลางฉากที่เป็นทะเลทรายร้อนๆเลยครับ ทะเลทรายจริงๆ คิดดูแล้วกันว่ามันโหดหินสำหรับทีมงานขนาดไหน นอกจากการทำ Special Effect แล้วแฟรนไชส์ Tremors ยังมุ่งเน้นไปที่การให้รายละเอียดทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับพวก Graboid อย่างละเอียดยิบครับ จนมันกลายเป็น monster ที่มีเอกลักษณ์ที่สุดตัวหนึ่งในโลกภาพยนตร์ พวกมันคือสัตว์ยักษ์ใต้ดินที่มีร่างกายเรียวยาวเหมือนงู เมื่อโตเต็มที่จะมีความยาวเฉลี่ยถึง 30 ฟุต หรือ 9 เมตร ลำตัวตรงจุดที่กว้างที่สุดจะกว้างได้ถึง 6 ฟุต หรือเกือบ 2 เมตรครับ และมีน้ำหนักรวมประมาณ 10-20 ตัน เลือดของพวกมันเป็นสีส้มสด แต่จะมีเฉดสีแตกต่างกันออกไปเล็กน้อยในหนังแต่ละภาค Graboid ไม่มีดวงตาครับ เพราะพวกนี้อาศัยอยู่ใต้ดิน พวกมันออกล่าด้วยการสัมผัสแรงสั่นสะเทือนในพื้นดินที่เกิดจากเสียงหรือการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวที่เล็กน้อยสักแค่ไหนก็จับตำแหน่งได้ครับ และพอพวกมันจับตำแหน่งของเหยื่อได้ มันก็จะใช้ส่วนหัวที่ประกอบด้วยจะงอยปากสีดำขุดเจาะชั้นดิน แล้วเคลื่อนตัวเข้าหาโดยอาศัยเดือยที่อยู่บนตัว เจ้าเดือยแบบนี้นี่ทางผู้สร้างได้แบบอย่างมาจากพวกไส้เดือนครับ ที่มีขนแข็งๆขนาดจิ๋วบนตัว เมื่อบวกกับการหดและยืดกล้ามเนื้อ ก็จะทำให้พวก Graboid สามารถแหวกว่ายผ่านพื้นดินร่วนๆ โดยความเร็วสูงประมาณ 24-32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าที่มนุษย์จะวิ่งหนีได้ทันครับ ยกเว้นว่าคุณจะขับรถขี่ม้าขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นโซนิก และระหว่างที่พวกมันเคลื่อนไหว บนพื้นดินก็จะปรากฏเป็นลูกคลื่น เป็นสัญญาณให้เห็นว่ามันกำลังจะมาเล่นคุณแล้ว อีกสัญญาณหนึ่งก็คือกลิ่นเหม็นตลบอบอวนที่จะมาก่อนตัวของพวกมันซะอีก ว่ากันว่า Graboid ที่ตายแล้วเนี่ยยังมีกลิ่นดีกว่าตัวที่ยังเป็นๆซะอีก Graboid มักจะเล่นงานเหยื่อโดยการมุดไปที่ใต้เท้า จากนั้นก็จะใช้หนวดหรือลิ้นยาว3อัน พุ่งทะลุผิวดินไปคว้าจับเหยื่อแล้วลากมาเข้าปาก นั่นจะเป็นที่มาของชื่อ Graboid ครับที่ตัวละครหนึ่งในหนังภาคแรกตั้งให้ ก่อนที่พี่แกจะ ชื่อนี้หมายถึงตัวอะไรสักอย่างครับที่พุ่งเข้าคว้าจับหรือภาษาอังกฤษก็คือ grab เหยื่อ ลิ้นพวกนี้มีปากเป็นของตัวเอง ในปากมีฟันคมกริบ นอกจากจะใช้คว้าตัวเหยื่อและคลำสิ่งของรอบตัวแทนมือแล้ว พวกมันก็เหมือนจะมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ มีส่งเสียงขู่ฟ่อๆเหมือนกับงูจริงๆ จึงไม่น่าแปลกใจที่ตอนแรกคนดูจะเข้าใจว่าลิ้นพวกนี้เป็นตัว monster เพราะขนาดโปสเตอร์หนังเองก็ยังจงใจให้คนดูคิดครับว่านี่เป็นหนังงูยักษ์ใต้ดิน โดยการเอาลิ้นพวกนี้มาขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นเป็นหมื่นเท่า ให้มันดูน่ากลัว แต่พอเราดูหนังไปสักพักเนี่ย เราจะรู้เลยว่าไอ้งูพวกนี้มันไม่น่าจะใช่ตัว monster นะ ดูจากความเร็วที่พวกมันสามารถดึงเหยื่อที่เป็นมนุษย์วัยผู้ใหญ่ หรือรถทั้งคันลงใต้ดิน แบบไม่กี่วิก็พรึบหายไปเลย ลำพังแค่ตัวงูเนี่ยไม่น่าจะมีพละกำลังมหาศาลขนาดนี้ครับ โดยความที่พวกมันหิวอยู่ตลอดเวลา Graboid จึงออกล่าอาหารตลอด 24 ชั่วโมง และจะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนไหว อย่างแกะ วัวควาย ม้า หมาป่า และมนุษย์ โดยเฉพาะมนุษย์ครับที่มักไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการมาของพวกมันจนกระทั่งสายเกินไป ต่างจากพวกสัตว์อื่นๆที่มีประสาทสัมผัสเร็วกว่า บางครั้งพวก Graboid ก็ยังกินพวกเดียวกันด้วยถ้าโอกาสและสถานการณ์มาอำนวย หรือบางทีพวกมันก็อาจจะเขมือบวิทยุ รถหรืออะไรก็ตามที่สร้างแรงสั่นสะเทือน เหยื่อที่ถูกกินเข้าไปเนี่ยถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะตายทันทีครับเพราะโดนฟันบดขยี้ร่างกาย หรือขาดอากาศหายใจ หรือถ้าเกิดโชคร้ายไม่ตายเนี่ยก็อาจจะโดนย่อยทั้งเป็นอยู่ในท้อง จากนั้นเจ้า Graboid ก็จะถ่มถุยอะไรก็ตามที่ย่อยไม่ได้ออกมา ตลอดประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์นี้เนี่ยมีเหยื่อเพียง2รายครับที่โดนกลืนเข้าไปแล้วรอดออกมาได้ โดยเหตุผลโคตรเวอร์ต่างๆ อย่างการโดนกลืนเข้าไปตอนอยู่ในถังน้ำมัน หรือพกปืนเข้าไปด้วยตอนโดนกินแล้วยิงทะลวงท้องมันออกมา ซึ่งถ้าท่านผู้ชมได้เห็นฉากพวกนี้นะครับผมรับประกันเลยว่าท่านจะพร้อมเชื่อทุกอย่างที่หนังมันจะบอกต่อไปแน่ เพราะว่าหลักเหตุผลได้ถูกโยนออกไปนอกหน้าต่างแล้วครับ อย่างไรก็ตาม คนที่ออกมาจากท้อง Graboid เนี่ยก็มักจะอยู่ไม่ยืดครับ เพราะในท้องของพวกมันมีปรสิตหรือไวรัสอันตราย ที่จะแพร่ไปสู่สิ่งมีชีวิตที่เข้าไปอยู่ในท้องของมัน แต่ดันไม่แพร่ใส่คนที่โดนตับไตไส้พุงของมันกระเด็นใส่ตอนที่มันโดนระเบิด ก็แปลกดีครับ ปรสิตพวกนี้จะทำให้เหยื่อตายภายใน 48 ชั่วโมง แต่บางทีมันก็อาจจะหลับไหลอยู่ในร่าง host ได้นานถึง 20 ปีค่อยสำแดงเดช อาจจะเป็นเพราะโชคหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนคิดบทมันยังคิดไม่ออกในตอนแรก ปรสิตจะทำให้ร่างกายเชื่องช้าและอ่อนเพลีย เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง ตามมาด้วยภาพหลอนและอาการหมดสติ วิธีเดียวที่จะรักษาได้ก็คือการเก็บแอนติบอดีครับที่อยู่ในต่อมที่อยู่ในเพดานปากของ Graboid ที่ยังมีชีวิต แค่ฟังดูก็ยากจะแทบจะกระอักเลือดแล้วครับ เพราะว่าแค่ฆ่ามันก็ยากแล้ว นี่ต้องจับเป็นแล้วก็ปีนเข้าไปในปากโดยไม่โดนมันกินอีก ตายเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ขนาดที่ใหญ่โตทำให้ Graboid มีพละกำลังมหาศาล พวกมันสามารถพุ่งทะลุกำแพงอิฐและดึงรถทั้งคันลงใต้พื้นดิน พวกมันมีผิวหนังที่หนาเตอะและมีความถึกทนผิดสัตว์ทั่วไปทำให้อาวุธทั่วไปเนี่ยแทบไม่มีผลเลยครับ ขนาดมาโดนคนงานก่อสร้างเอาเครื่องเจาะถนนแทงเข้าไปที่หลังเลือดพุ่งเนี่ย มันก็ยังเคลื่อนตัวผ่านพื้นยางมะตอยไปได้ โดยมีเครื่องเจาะติดหลังอยู่ และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ถึงแม้มันจะดูเป็นหนอนยักษ์โง่ๆแต่เจ้าพวกนี้นี่ฉลาดจนน่ากลัวครับ พวก Graboid จะโจมตีเหยื่อที่แอบอยู่ในรถ โดยการระเบิดยางรถ หรือขุดพื้นข้างใต้รถให้ธรณีสูบรถลงไป หรือต่อให้พวกมันทำแบบนั้นไม่ได้ จะเป็นเพราะรถใช้ล้อตีนตะขาบหรืออะไรก็ตามนะครับ เจ้าพวกนี้จะใช้วิธีขุดอุโมงค์ข้างใต้ทางที่รถจะผ่าน เพื่อวางกับดักให้รถตกลงไป ถ้าคุณปีนขึ้นไปบนอาคารสูง พวก Graboid ก็จะเริ่มสำรวจรากฐานของอาคาร เพื่อหาจุดอ่อนและถล่มมันลงมา และถ้าคุณไปอยู่ในที่ที่มันไม่สามารถถล่มได้เนี่ย อย่างก้อนหินหรือหอส่งสัญญาณวิทยุที่ทำจากเหล็ก พวกมันก็จะเฝ้ารอคุณอยู่ข้างล่างครับ เป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นสัปดาห์ จนกระทั่งมันแน่ใจว่าไม่มีทางเล่นงานคุณได้ 100% แล้ว หรือไม่ก็แน่ใจว่าคุณแห้งตายเพราะอดน้ำอดอาหารไปแล้วนั่นแหละ มันถึงจะไป แต่ถ้าระหว่างรอคุณเนี่ยมันสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่อยู่ใกล้ๆ พวกมันก็จะผละจากเหยื่อเดิมและมุ่งไปหาอาหารชิ้นใหม่ที่กินได้ง่ายกว่า อย่างที่สัตว์จริงๆมักจะทำครับ อันนี้ก็สมจริงนิดนึง น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ส่วนที่สมจริงของหนัง เพราะงั้นถ้าเราอยู่กันหลายๆคนก็อาจจะช่วยกันส่งเสียงล่อให้มันสับสนได้ครับ และนั่นก็คือเสน่ห์ของแฟรนไชส์นี้ครับ มันคือการต่อสู้แบบเอาเถิดเจ้าล่อกันระหว่างมนุษย์กับ Graboid ที่ต่างใช้สติปัญญาในการเอาชนะอีกฝ่าย เพราะถึงจะฉลาดแค่ไหนเนี่ย มันก็คือหนอนล่ะครับ มันมีจุดอ่อนหลายอย่าง ถ้าบังเอิญคุณไปอยู่ในพื้นที่ที่มี Graboid อยู่เนี่ย สิ่งที่ต้องทำก็คืออยู่นิ่งๆครับ อย่าเคลื่อนไหว ห้ามส่งเสียง และเนื่องจากพวกมันมีประสาทการได้ยินที่รวดเร็วเป็นพิเศษเพื่อใช้เดินทางใต้ดิน การใช้เสียงที่ดังเป็นพิเศษ จะทำให้พวกมันเจ็บปวดจนพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่สนใจอะไร จนอาจจะไปพุ่งกระแทกเข้ากับก้อนหินหรือว่าคอนกรีตหนาๆจนกะโหลกแบะตายครับ เพราะพวกนี้มันขุดผ่านชั้นหินแข็งไม่ได้ หรือวิธีที่ง่ายกว่าก็คือ การเอาระเบิดไปขว้างให้มันกินครับ เพราะถึงแม้พวก Graboid จะฉลาดพอที่จะรู้ว่าอะไรกินได้หรือไม่ได้ แต่เนื่องจากพวกมันไม่มีตา ก็เลยต้องกินเข้าไปก่อนละครับ ถึงจะรู้ว่าไอ้ที่กินเข้าไปเนี่ยมันคืออะไร ถึงตอนนั้นนี่กว่าจะรู้ว่าเป็นระเบิดก็สายไปแล้วครับ ทว่าแต่หลังจากนั้นพวก Graboid ที่เหลือก็อาจจะเรียนรู้จากเพื่อนๆที่ตายไปแล้ว และไม่กินระเบิดสุ่มสี่สุ่มห้าอีก สรุปก็คือถ้าคุณอยากจะสู้สัตว์ประหลาดในจักรวาลนี้ คุณต้องใช้สมองครับ แต่ถ้าคุณไม่ถนัดใช้สมองก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ นั่นก็คือซื้อปืน ปืน ปืนเยอะๆ อูซี่ไหมศาสตร์ เนื่องจาก Graboid หนังหนามาก ปืนทั่วไปจึงยิงไม่ค่อยเข้า ต้องใช้ปืนลูกโตๆอย่างปืนลูกซองหัวสลักที่เอาไว้ยิงช้าง ปืนไรเฟิลขนาด.50 หรือไม่ก็ปืนกลพร้อมกระสุนเหลือเป็นคลังแสงอย่างที่ตัวละครเบิร์ดกัมเมอร์เขาใช้ครับ ไอ้หมอนี่แม่งคือชักนอริสแห่งจักรวาล monster เกรด B จริงๆ
Broke into the wrong goddamn rec room, didn't you, you bastard?
แต่ถึงแม้จะมีปืนกับกระสุนมากพอที่จะลุยสงครามโลกครั้งที่ 3 การฆ่าพวก Graboid ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายอยู่ดีครับ เพราะอย่างที่แอนนิกบอกไปแล้วครับว่าพวกนี้มันฉลาดมากและปรับตัวเก่ง ถ้าโดนปืนยิงเนี่ยพวกมันก็จะไม่โผล่มาเหนือพื้นดินให้ตกเป็นเป้าได้ง่ายๆ ไม่ว่าพวกมนุษย์จะงัดลูกเล่นใหม่ๆอะไรมารับมือกับพวกมัน พวก Graboid ก็จะใช้ความฉลาดมาก้าวนำมนุษย์ไปหนึ่งก้าวเสมอ และที่ร้ายกาจกว่าสติปัญญาก็คือวิวัฒนาการครับของพวกมัน Tremors ภาคถัดไปได้พาผู้ชมไปทำความรู้จักกับ Graboid ในร่างใหม่ๆ ที่ดูเหมือนจะถูกวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อหาช่องเล่นงานมนุษย์ ที่เตรียมตัวรับมือกับพวกมันไว้โดยเฉพาะ หลังจากเหตุการณ์ภาคแรกที่ชาวเมืองคุ้นเคยกับรูปแบบการโจมตีของหนอนยักษ์จากใต้ดินแล้วเนี่ย ในภาค 2 พวกเขาก็ต้องเจอเข้ากับฝูงอสุรกายสายพันธุ์ใหม่ ที่แม้จะไม่แข็งแกร่งเท่ากับภาคแรก แต่มีจำนวนมากมายและหาเหยื่อด้วยการตรวจจับด้วยความร้อน เพราะงั้นยืนนิ่งๆไปก็ไม่มีความหมายครับ และพอพวกเขาคุ้นชินกับการรับมือกับเจ้าสัตว์ร้ายพวกนี้ Tremors ภาค 3 ก็เปิดตัว Graboid เวอร์ชั่นบินได้ ที่สามารถจู่โจมได้ทั้งบนพื้นดินและอากาศ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทุกครั้งที่มี Tremors ภาคใหม่ออกมา ในเปิดแฟ้มมอนสเตอร์ตอนต่อไป เราจะไปทำความรู้จักกับวงจรชีวิต phase อื่นๆของเจ้า Graboid ที่ร้ายกาจขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงไขปริศนาว่าจริงๆแล้วเจ้าพวกนี้คือตัวอะไรกันแน่ และพวกมันมาจากไหน จริงๆตัวละครในภาคแรกเนี่ยก็มีการตั้งทฤษฎีไว้หลายแบบนะครับ ทั้งที่ว่าพวกมันเป็นเอเลี่ยน เป็นอาวุธชีวภาพที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้น เป็นสัตว์กลายพันธุ์เพราะกัมมันตภาพรังสี หรือเป็นสิ่งมีชีวิตจากยุคดึกดำบรรพ์ ซึ่งความจริงมันก็ทั้งเรียบง่ายและซับซ้อนในเวลาเดียวกันครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมเปิดแฟ้มมอนสเตอร์คลิปนี้ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ